สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พาทุกคนมาดูสวนหลังบ้านแล้วก็ตรงข้างบ้านนะคะทุกคนค่ะอ่า <coughs> อ่า ตอนรอบก่อนๆเคยเห็นเบิ่งในไลฟ์สดแต่ว่ายังบ่ทันได้เคยถ่ายคลิป วันนี้มีคนถ่ายคลิปให้คือโมจินะคะเป็นตากล้อง ก็เลยจะถ่ายคลิปให้ชมว่าอ่าในสวนมีอะไรบ้างยังไงนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ให้เบิ่งว่าต้นไม้มันใหญ่ได้ส่ำใดแล้วนั่นนี่ มาดูกันนะคะทุกคนค่ะรอบก่อนนี่สิให้ให้เบิ่งในไลฟ์สดแต่ว่ามันสิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเพราะว่าเจ้าของถ่ายเอง มาดูนะคะต้นขาอันนี้บริเวณหน้าบ้านนะคะ มีต้น มีสุยาง <laughs> เฮียนหนูมีสุยางเลยมีต้นบักมี่ต้นกล้วย ต้นบักม่วง อันนี้ก็ต้นบักม่วง อันนี้ต้นหมากเอียงฮะเหมือนก็ตอนนั้นแฟนคลับว่าต้นบักละมุดโอ้บ่แม่นต้นหยังเอียงฮะเอ้ยจ้อย อันนี้ต้นหมากเอียงนี่โอ้ต้นใบยอพะนะมาพี่เฮาอันนี้กะต้นมะม่วง ส่วนนี้ทุกคนคะนี่คือ signature <laughs> ต้นบักองุ่นถามว่าพี่ยังมายังมายังมาเมืองพอแล้วเห็นล่าไว้ถ้าเพื่อมันใหญ่ให้มันเป็นอันให้มันเป็นเครือขึ้นนี่พอแล้วเฮ็ดอันนี้ไว้เฮ็ดล่าไว้ต้นองุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้น แต่มีคนละคนละสายพันธุ์หนูสั่งมาน่าจะมีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์นี่ไงสกาลอตต้า อันนี้ก็คือกันสามต้นนี้คือกัน อันนี้พันธุ์หยังนี่หนูสั่งมาประมาณสามพันเดี๋ยวรอให้มันโตนะต้นขาจะสิเป็นหมากยามใดแต่ว่าพันธุ์นี้คือใหญ่ไวกว่าหมู่แท้นี่ต้นอันนี้ใหญ่ไวไวแต่ว่าอันนี้เฮ็ดเจียตะปะอยู่หน่อยๆส่วนเออนี่ต้นอันนี้หนูมากมากนี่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 หนูชอบต้นอันนี้มากเลยแต่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นต้นหยังคือจั่งต้นกล้วยอะแต่ว่าบ่แม่นต้นกล้วยโคตรชอบต้นอันนี้เลย อันนี้พ่อเอามาปลูกไว้ให้อ่าสวนทั้งเบิดเลย คือพ่อเป็นคนปลูกเบิดเลย อันนี้ก็ต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าว
สิบ่ได้ซื้อกับข้าว
เดี๋ยวสงสัยต้นมะพร้าวเนี่ยเดี๋ยวเราก็น่าจะได้ปีนต้นมะพร้าวแต่คิดว่ามันน่าจะบ่ต้นใหญ่ดอก มันน่าจะเป็นมะพร้าวต้นเตี้ยมันน่าจะสูง อันนี้ก็ต้นบักซีดา ต้นบักซีดาเต็มหลังบ้านเลยพ่อปลูกไว้เป็นสวนหลังบ้าน เดี๋ยวน่าจะอีกประมาณอ่าสี่เดือนจั่งสิได้กินหมาก อีกประมาณสี่เดือนจั่งสิได้กินหมาก ตอนนี้กำลังใหญ่กำลังต้นใหญ่แล้ว ถือว่าใหญ่กว่าเก่าหลายเดะนี่มามีเฮาย่างเบิ่งทั่วบ้านเลย แล้วก็มีต้นอันนี้ นี่นี่นี่ ต้นอันนี้ทนทนเด้อ ต้นอันนี้หนูเอามาปลูกตั้งแต่ตอนช่วงที่ว่ามาอยู่เรือนใหม่ๆ เอาต้นอันนี้มาปลูก ช่วงหนึ่งตายไปและเด้ แต่ว่ามันที่นี่ไปไปมาๆมันฟื้นกลับขึ้นมาคือเก่ามันบ่ตาย ตอนแรกๆนี่แห้งแก้งแดงแล้ว เพราะว่าบ่ได้รดน้ำบ่ได้อยู่เรือน มันที่นี่ตอนนี้กำลังกลับมาแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็สิใหญ่เป็นฮ่ม ถ้ามันใหญ่แหน่จักหน่อยมันก็สิเป็นฮ่มพอดี เอาโต๊ะไม้หินอ่อน เอาแคร่มาไว้ท่านั่งเล่นข้างเรือนพอดี เพราะว่าอยู่ อ่า บ้านหนูมันอยู่นอกทุ่งเนาะ บ้านหนูมันอยู่นอกทุ่ง บัดทีนี้อากาศมันเย็นดี อากาศเย็นดี อากาศมันถ่ายเท ลมเย็นสบาย เหมาะกับแบบว่าเอาแคร่เอาหยังมานั่งเล่นถ้ามันมีร่มจั่งซี้นะจ้ะ ตอนนี้ก็บ่แดด มีแต่ลมเย็นอย่างเดียว อันนี้ก็ถังน้ำไว้แต่รด แต่ว่าเดี๋ยวสิได้เปิดน้ำรดผัก อั่น รดต้นไม้อยู่ ซื้อถังน้ำมาใส่น้ำไว้เพราะว่า อ่า ฝั่งทางหน้าสายยางบ่ฮอด ฝั่งทางหน้าสายยางบ่ฮอดก็เลยได้เอาถังน้ำมาตรงไว้ เดี๋ยวคิดว่าอนาคตน่าจะได้ อ่า น่าจะได้ต่อก๊อกน้ำไปพู้นอีก เพื่อที่จะได้รด มันจั่งสิอันนี้ง่าย ย่างมาโมจิเรา เอ้า เลาคือปลูก คือปลูกต้นใกล้กันแท้ ถ้ามันใหญ่นี่เป็นร่มดีดีเด้อนี่ต้นนั้นนี่ โมจิ เราสิได้กินยามใดนี่
เดี๋ยวจะนอนกันเหรอ
เป็นหมากแล้ว อันนี้ก็ต้นมะพร้าว พ่อมาปลูกเป็นแถวไปเลย แต่ว่าคิดว่าน่าจะบ่ต้นใหญ่แรงดอก มาเราหลังบ้าน หลังบ้านก็มีแต่ต้นบักสีดากับต้นบักพร้าว นี่ แนมมานี่ต้นบักสีดาไปเลย ต้นบักสีดาแล้วก็ต้นบักพร้าวอยู่ขอบขอบพ่อเลาปลูกไว้ หันให้เบิ่งเลยเรา ส่วนอันนี้เป็นต้นมัน มัน อ่า มันห้านาที มันแบบว่าเอาไปต้มไว้ท่า อั่น กินในดอกกินอันนี้ล่ะ หรือว่าเฮ็ดของหวานก็ได้ เอาพี่เรา แล้วก็มีสวนผักด้วยนะคะทุกคนขา ต้นอันนี้ก็อีกประมาณพู้นล่ะ อีกสี่เดือนห้าเดือนสิได้กินหมาก อันนี้ก็เป็นสวนผักนะคะ แม่ยายปลูกสวนผักไว้หลังบ้าน มีต้นบักเขือ ต้นบักเขือ อันนี้ต้น อันนี้น่าจะต้นหอม อันนี้น่าจะต้นหอม อันนั้นก็น่าจะเป็นผักบุ้ง คิดว่า คิดว่านั่นน่าจะเป็นผักบุ้ง ต้นหอม บักเขือ แล้วก็เดี๋ยวแม่ยายสิปลูกอีกเรื่อยๆ เดี๋ยวจะปลูกอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ก็สิมีซุอย่างล่ะอยู่นี่ ตอนแรกว่าหม้องนี้ <laughs> ตอนแรกหม้องบริเวณนี้นี่ ตอนแรกที่หนูตั้งใจไว้คือหนูว่าหนูจะเอาแค่ อ่า สิเอากระท่อมที่มันเป็นกระท่อมไม้ไผ่น่ะนะสิซื้อมาไว้ไว้ท่าตั้งนั่งกินข้าวเล่นหรือว่าไว้ท่ามานอนเล่นหลังบ้าน บัดทีนี้ <laughs> เลาปลูกผักแล้วเรียบร้อย ก็เลยเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเอาไว้ ถ้าไปเฮ็ดข้างบ้านก็ได้ เพื่ออนาคตต้นไม้แบบใหญ่มันเป็นร่มนั่นนี่ก็ค่อยสิเอามาไว้ข้างบ้านดีกว่า ตอนแรกคิดว่าสิเอามาไว้นี่ล่ะแต่ว่าบัดทีนี้พอปลูกผักปลูกหยังแล้วก็เลยอะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวไว้ท่าเฮ็ดหลังข้างบ้าน มันจั่งสิเป็นตานั่งพอดีเผื่อแบบแขกไปไทมาก็สิได้นั่งเล่น หม้องหลังบ้านตอนนี้ก็กลายเป็นสวนบักไม้ของพ่อเบิดแล้วสวนบักสีดา สวนบักสีดาส่วนข้างหลังพู้นก็สิเป็น ต้นกล้วยแล้วก็ต้นบักม่วงคือเก่า เรือนหนูเรือนหนูมักปลูกต้นบักม่วงกับต้นบักอั่น ต้นบักว่าซั้นต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่หนูปลูกตั้งแต่แต่ทันได้เฮ็ดเรือนหลังนี้พู้น ได้กินหมากหลายอันแล้วเดะอันนี้ก็กำลังเป็นหมาก บักม่วงนี่ก็เป็นหมากแล้วแต่ว่ามันบ่แม่นยามมันตอนนี้ อันนี้ก็เป็นสวนที่ทำข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะอีกประมาณห้าสี่ห้าเดือนพู้นล่ะจั่งสิได้กินหมากกินได้เก็บเกี่ยวผลผลิต <laughs> ธุรกิจใหม่บ่เรา
เอาไปขายเฮานี่
เราต้องได้ไปขายตลาดบ่นี่ธุรกิจใหม่
ไปนั่งขาย ขายส่งก็ได้ตัว
มันสิพอขายส่งบ่ต้นหนึ่งนี่สิได้จักหน่วย
ถามก่อน ถ้าต้องปลูกเพิ่มแล้ว
อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะที่ปลูกอ่า ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้นั่นนี่ไว้ท่ากินเองในเรือนนี่ล่ะหรือว่าบางทีมันอาจมีหลายก็อาจสิพอได้แบบ ไว้ท่าแบ่งพี่น้องหรือว่าเผื่อแบบ แขกไปไทมาเผื่อ เอฟ ซี มาเล่นนำก็พอได้เอาฝากเอาต้อนเพิ่นจั่งซี้นะแม่เพราะว่าเราเราก็บ่ได้ซื้อเนาะเราปลูกไว้หลังบ้านแม่นบ่ล่ะบัดห่ามันเป็นหมากปึ๊บแขกไปไทมาก็พอได้เอาต้อนเพิ่นเอาฝากเพิ่นจั่งซี้นะ คันเอาไว้กินก็สิกินบ่เบิดดอกก็เป็นตาหลายอยู่ <laughs> แล้วก็ อ่าอิหยังอีกรึ แล้วก็อยู่ทุ่งนานะคะทุกคนค่ะอยู่ทุ่งนาหรือว่าอยู่อ่าบ้านพ่อหนูก็มีปลูกอีกแต่ว่าบ้านพ่อหนูจะปลูกหลายอย่างมีทั้งต้นบักพริกบักเขือ บักเขือถอกเขือเทศผักอิหยังมีเบิดอยู่บ้านพ่อหนู ข้าวโพดก็มี ปลูกอิหยังอีกบักถอกบักถั่วมีเบิดอยู่บ้านพ่อหนู เพราะว่าบ้านหนูอะจะมักปลูกนั่นปลูกนี่ที่แบบเป็น เขาเอิ้นอิหยังรึพืชผักสวนครัวจั่งซี้บ่บ้านหนูจะมักปลูกอยู่นาก็ปลูกเดะปลูกเบิดซุอย่างปลูกเทิงบักบวบบักอึบัก เขาเอิ้นหยังรึบักน้ำอิหยังมีเบิดบักถอกบักถั่วมีเบิดเลยอยู่นา บ้านหนูจะมักปลูกเพราะว่าปู่ ปู่กับย่าแม่ยายกับพ่อบุญนี่ล่ะจะมักปลูก เลาจะมักปลูกผักปลูกหญ้านี่ล่ะพอได้ขายนำพอได้เอามาใช้กินนำจั่งซี้นะแต่กี้นี่บู๊ยยามเลิกเรียนมาปึ๊บนี่แม่ยายสิมัดบักถั่วให้เป็นกำเป็นกำเลยแต่กี้ แม่ยายจะมัดบักถั่วให้เป็นกำเป็นกำใส่ตะกร้าไปนั่งขายนำบ้านมัดละสิบบาท ตะกี้นี่มื้อมีความสุขหลายขายของได้เงิน <laughs> ขายบักถั่วได้มัดละสิบบาทนี่ดีใจหลายตะกี้ ทุกวันนี้ก็ยังปลูกนะคะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เอาไปขายดอกส่วนมากก็มีแต่เอาไปฝากต้อนพี่น้อง เอาไปฝากต้อนพี่น้อง แบบเพื่อผู้นั้นผู้นี้มาเล่นนำหรือว่าอาอูมาก็เอาฝากพี่น้องไป ก็ซุมื้อนี้ก็บ่ได้ขาย แต่ว่าก็ยังปลูกพืชผักสวนครัวเหมือนเดิมนะคะ ปลูกทั้งอยู่นาทั้งอยู่เรือนตอนนี้ เดี๋ยวต้องรอดูอีกประมาณ สี่ห้า เดือนรอดูผลผลิตนะคะทุกคนคะว่าจะเป็นแบบใดสิมีหมากให้กินบ่สิมีหน่อยมีหลายส่ำใดเดี๋ยวรอติดตามชม แล้วก็รอดูว่า อ่าจะ สวยแค่ไหนสำหรับสวนหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ